น้ำท่วมลุยวัดพระเด็ดขายักย้ายลุยเรือ บททดสอบความเชื่อและความอดทนพระเณรวัดพลายชุมพลหนักต้องใช้เรือและรถไถเดินทางไปสอบนักธรรม ในวันที่ 10 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 เวลา 6 นาฬิกาสถานการณ์น้ำท่วมที่วัดพลายชุมพลบ้านหางคลองหมู่ 5 ตำบลบ้านกล้วย อำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยยังคงรุนแรงอย่างมากด้วยระดับน้ำท่วมสูงจนลุยลึกเข้าสู่อาคาร 20 ห้องทั้งกุฏิพระและที่พักของเอนชั้นล่างถูกน้ำล้นไปสู่ชั้น 2 ทำให้พระเอนต้องย้ายขึ้นไปอยู่ชั้นบนซึ่งสถานการณ์นี้เกิดจากวัดพลายชุมพลตั้งอยู่ในพื้นที่รับน้ำสองทางทั้งน้ำที่เอ่อล้นคลองแม่รำพันและน้ำที่ระบายมาจากทางทุ่งทะเลหลวงทำให้วัดถูกน้ำท่วมตัดขายจากด้านนอกพระเอนจึงต้องอาศัยเรือท้องแบบออกจากวัดและต่อยอดการเดินทางด้วยรถไถกลางหมู่บ้านเพื่อไปขึ้นรถ6ล้อบริเวณสี่แยกคลองโพเพื่อเดินทางไปสอบนักธรรมซึ่งในขณะเดียวกันยังมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องเพิ่มความลำบากและท้าทายให้กับพระเอนอีกด้วย แต่ที่น่าสนใจคือพระเอนทุกท่านยังคงมุ่งมั่นในการไปสอบนักธรรมโดยไม่ย่อท้อต่อสถานการณ์ที่ยากลำบากนี้ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อและความอดทนที่แข็งแกร่งของพวกท่านคำถามที่น่าสนใจคือคุณคิดว่าสถานการณ์นี้สะท้อนให้เห็นถึงอะไรเกี่ยวกับความเชื่อและความมุ่งมั่นของพระเอนในปัจจุบัน ควรมีการช่วยเหลือหรือสนับสนุนอย่างไรเพิ่มเติมให้กับพวกท่านในสถานการณ์นี้ขอเชิญชวนให้ทุกท่านแสดงความคิดเห็นลงในช่องคอมเมนต์ด้านล่างเลย